The Muhammad Journey พอดแคสต์ชีวประวัติของท่านนบีมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ The Muhammad Journey ตอนที่ สี่ นะครับ รับชมได้ทาง หนึ่งศูนย์หนึ่ง LIVESTREAM ครับผม วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องชีวิตช่วงวัยเยาว์ของท่านนบีมูฮัมหมัดนะครับ โดยเฉพาะเรื่องที่ท่านได้ชื่อว่า อัล-อะมีน ผู้ซื่อสัตย์แห่งกุเรช ใช่ครับ ประเด็นสำคัญเลยคือชื่อเสียงของท่านในฐานะอัล-อะมีนเนี่ย มันเกิดขึ้นก่อนก่อนที่ท่านจะได้รับการแต่งตั้งเป็นนบีซะอีกนะครับ เราจะมาดูกันว่าเออบุคลิกภาพและก็เหตุการณ์ต่างๆ ในช่วงนั้นน่ะมันสำคัญยังไง มาเริ่มกันที่ชื่ออัล-อะมีนเลยดีไหมครับทำไมทำไมท่านนบีมูฮัมหมัดในวัยหนุ่มถึงได้ชื่อนี้ครับ ชื่อเสียงด้านความซื่อสัตย์นี่มันแบบ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงในสังคมอย่างกุเรชครับ
สนใจมากนะคะ คือในสังคมกุเรชสมัยนั้นนะคะ อย่างที่รู้กันว่าเป็นศูนย์กลางการค้าใช่ไหมคะ เรื่องเกียรติยศ เรื่องตระกูลนี่สำคัญมาก ทีนี้เนี่ยความไว้วางใจหรือว่าชื่อเสียงเนี่ยมันไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆนะคะ แต่มันมีค่ามากจริง ๆ เหมือนเป็นเอ่อเหมือนเป็นเงินตราเลยก็ว่าได้ การที่ท่านนบีมูฮัมหมัดเนี่ยได้รับการยอมรับขนาดนั้น จนได้ชื่ออัล-อะมีน ที่แปลว่าผู้ซื่อสัตย์คนที่ไว้ใจได้จริง ๆ เนี่ย มันก็สะท้อนว่าคุณธรรมความน่าเชื่อถือของท่านเนี่ยมันเป็นที่ประจักษ์มากๆ ไม่ใช่แค่ในหมู่ญาติๆนะคะ แต่คือแบบชาวมักกะโดยรวมเลย ซึ่งมันหายากแล้วก็สำคัญมากๆสำหรับบทบาทของท่านต่อไปค่ะ
โอ้โห การสร้างสิ่งที่เรียกว่าเอ่อทุนทางสังคมด้านความไว้ใจนี้สุดยอดเลยนะครับ และทีนี้พอมีสถานการณ์ที่มันท้าทายขึ้นมา อย่างเช่นเอ่อสงครามฟิจาร์ล่ะครับ มีข้อมูลบอกว่าท่านก็มีส่วนร่วม แต่ว่าไม่ได้เข้ารบโดยตรง อันนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ เกี่ยวกับท่านในตอนนั้น
อืมค่ะ ถ้าเรามองภาพรวมนะคะ สงครามฟิจารนีก็เป็นความขัดแย้งที่รุนแรงระหว่างเผ่าต่างๆ การที่ข้อมูลบอกว่าท่านนบีมูฮัมหมัดก็อยู่ตรงนั้นด้วย แต่ว่าบทบาทไม่ใช่การจับอาวุธสู้รบโดยตรง อย่างเช่นเอ่ออาจจะช่วยหยิบลูกธนูให้ลุง หรือว่าดูแลสัมภาระอะไรแบบนี้นะคะ มันก็อาจจะตีความได้หลายอย่างค่ะ อาจจะสะท้อนว่าท่านเป็นคนที่ไม่ชอบความรุนแรงอยู่แล้ว หรืออาจจะบอกถึงสถานะที่ท่านยังเอ่อยังเป็นหนุ่มอยู่ หรืออาจจะเป็นการแสดงจุดยืนนิด ๆ ก็ได้ว่าไม่เห็นด้วยกับสาเหตุของสงคราม ซึ่งมันก็ดูจะแบบว่าสอดคล้องกับภาพลักษณ์ของท่านในเวลาต่อมานะคะ ที่เป็นผู้รักสันติผู้ไกล่เกลี่ย
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือบทบาทท่านอาจจะแตกต่างออกไป ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากที่ข้อมูลพูดถึงคือฮิลฟุลฟุฎูลหรือสัญญาผู้ทรงเกียรติ อันนี้มันคืออะไรครับ แล้วท่านเข้าไปเกี่ยวข้องได้ยังไง ดูเหมือนจะเป็นอีกชิ้นส่วนสำคัญนะครับ
ใช่เลยค่ะ ฮิลฟุลฟุฎูลนี่สำคัญมากค่ะ มันเป็นเหมือนกับพันธสัญญาหรือข้อตกลงที่เกิดขึ้นหลังจากความวุ่นวายของสงครามฟิจาแล้วนั่นแหละค่ะ คือมีกลุ่มคนสำคัญสำคัญในเผ่ากุเรชนี่แหละค่ะ เขามารวมตัวกัน แล้วก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะร่วมมือกันปกป้องคนที่ถูกกดขี่ข่มเหงในมักกะ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนท้องถิ่น หรือว่าเป็นคนต่างถิ่นที่เข้ามาค้าขาย แล้วก็จะช่วยทวงสิทธิ์คืนให้คนที่โดนเอาเปรียบจนถึงที่สุดเลยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจมากๆนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าท่านนบีมูฮัมหมัดเข้าร่วมนะ แต่คือการที่คนใหญ่คนโตในเผ่า ซึ่งปกติเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องวงตระกูลมากๆ ยอมรับแล้วก็เชิญชายหนุ่มอย่างท่านให้เข้ามามีส่วนร่วมในสัญญาที่เกี่ยวกับความยุติธรรมระดับนี้ได้ มันแสดงให้เห็นเลยนะคะว่าอำนาจทางศีลธรรมของท่าน แล้วก็ความน่าเชื่อถือในฐานะอัล-อะมีนเนี่ยมันสูงมากแล้วเป็นที่ยอมรับแล้วตั้งแต่ก่อน ก่อนที่ท่านจะประกาศศาสนาอีกค่ะ ซึ่งมันก็สอดคล้องแล้วก็เสริมภาพลักษณ์เรื่องความซื่อสัตย์ความยุติธรรมของท่านให้ชัดเจนขึ้นไปอีกค่ะ
โอ้ชัดเจนเลยครับ แสดงว่าทั้งชื่ออัล-อะมีน ทั้งการเข้าร่วมฮิลฟุลฟุฎูลเนี่ย มันชี้ไปที่จุดเดียวกันเลย คือการยอมรับในความซื่อตรงความยุติธรรมของท่าน ตั้งแต่ยังหนุ่มแน่นเลยนะครับ เป็นภาพที่แบบสอดคล้องกันมากๆเลย
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือภาพที่ชัดเจนมากๆของเยาวชนมูฮัมหมัดนะคะ คนที่ความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์ได้รับฉายาอัล-อะมีน มีบทบาทที่ไม่ใช้ความรุนแรงในความขัดแย้งอย่างสงครามฟิจาร และก็ยังยืนหยัดในหลักการความยุติธรรมอย่างฮิลฟุฟุฎูล ทั้งหมดนี้ละค่ะ คือส่วนประกอบสำคัญที่สร้างตัวตน สร้างชื่อเสียงที่โดดเด่นของท่าน ซึ่งเป็นที่ยอมรับในสังคมมักกะมากๆก่อนการเป็นนบีค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้มันนำไปสู่อะไรต่อได้บ้างครับ คือภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งตั้งแต่ก่อนเป็นนบีเนี่ย มันมีความหมายหรือว่าส่งผลต่อเรื่องราวหลังจากนั้นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็นั่นแหละค่ะคือประเด็นสำคัญที่เราน่าจะเก็บไปคิดต่อนะคะว่าคุณลักษณะต่างๆ แล้วก็ชื่อเสียงด้านความซื่อสัตย์ความเป็นอัล-อะมีนเนี่ยบวกกับความมุ่งมั่นในความยุติธรรม อย่างที่เราเห็นในฮิลฟุลฟุฎูลที่มันสั่งสมมาแล้วก็เป็นที่ยอมรับอย่างแข็งแกร่งตั้งแต่วัยเยาว์ของท่านเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับเป็นการปูทางหรือว่าส่งผลต่อการยอมรับในบทบาทผู้นำของท่านในเวลาต่อมาอย่างไง แล้วมันช่วยให้ท่านได้รับความไว้วางใจในการแก้ปัญหาต่างๆ หรือแม้กระทั่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้คนตอนที่ท่านเริ่มประกาศสารจากพระเจ้าได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะ ให้เราได้ลองนำไปคิดต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันในวันนี้ค่ะ